สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องจูจุ๊บ6395 แนวทางเลขเด็ดนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ผลการออกหวยออมสินรัฐบาลไทย ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ผลปรากฏว่าแนวทางที่แอดได้วางเอาไว้ให้ ไม่เข้านะคะ หลุดนะคะ ยังไงแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดกันได้นะ วันพระไม่ได้มีหนเดียวนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าเราค่อยมาลุ้นกันใหม่เนาะ ยังไงก็ ฝากติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันนะคะ แอดก็ขอย้อนไปดูผลรางวัลหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยนะคะ พร้อมกับแนวทางทั้ง 2 สูตรว่ามันเข้าดีหรือเปล่านะคะ เรามารับชมด้วยกันเลยค่ะ เมื่อวานสูตรที่ 1 นะคะ หวยฮานอยเน้นวิ่งรูดเด่น 6 รอง 9 ค่ะ เรามาดูผลหวยฮานอยนะคะ ฮานอยพิเศษ 3 ตัวบนออก 094 ล่างออก 63 นะคะ บนมา 9 ตัววิ่งมาตัวรองนะคะ เข้าตัวหนึ่งแล้วเนาะแต่ทีนี้เรามาดูนะคะเลขวิ่งเข้าแล้วเรามาดูตัวเจาะค่ะ มี 94 หรือเปล่า มี 94 มาตัวรองนะคะ จาก เลขเจาะ 9 ชุดนี้เข้า 94 ตัวหนึ่งนะคะ เข้า แล้วก็เข้าเลขที่แอดเน้นชอบเป็นพิเศษด้วยเข้านะคะ ถ้าใครได้รูดก็เข้าเช่นกันค่ะ ส่วนล่างออก 63 มา 6 ตัววิ่ง มาตัวเด่นนะคะ ทีนี้แอดได้เจาะ 63 ไว้ใน 9 ชุดนี้ไหม ไม่มีนะคะ ไม่มีก็เข้าวิ่งอยู่ ทีนี้ถ้าใครได้รูดก็ได้เช่นกัน เข้าเช่นกันก็เข้าวิ่งรูดนะคะ ฮานอยพิเศษเนี่ยเท่ากับเข้าบนล่างเลยนะ แต่ว่าล่างจะเน้นวิ่งรูดนะคะ เพราะตัวเจาะไม่เข้า แอดไม่ได้วางไว้นะคะ แอดวาง 94 บนให้ โอเค ดูฮานอยปกติกันต่อนะคะ บนออก 393 ล่างออก 77 ค่ะ บนมา 9 นะคะ เข้าตัวรองตัววิ่ง ทีนี้เรามาดูเลขเจาะมี 93 ไหม ไม่มีนะคะ ถ้าใครได้รูดก็เข้าเช่นกัน เข้าวิ่งรูดนะคะ ส่วนล่างไม่เข้าเนาะ77 มาเบิ้ลอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อ๋อควรติดเบิ้ลไว้บ้างกันนะคะ มาดูฮานอย VIP ค่ะ 3 ตัวบนออก 400 ล่างออก 93 บนก็มาเบิ้ลไม่เข้าค่ะ ล่างออก 93 มา 9 มาตัววิ่งนะคะ ตัวรอง 93 ออกเลขเดิม เข้าวิ่งรูดนะคะ ออกซ้ำกันนะคะ เลขเจาะแอดไม่มีนะ โอเค แล้วก็ตัวเน้นก็ไม่มีอีก สรุปแล้วนะคะว่าฮานอยสูตรแรกเนี่ยเข้าดีอีกแล้วค่ะ โดยเฉพาะตัววิ่งนะที่แอดบอกหัวใจหลักของสูตรหนึ่งเน้นวิ่งรูด สายวิ่งสายรูดนี่ยิ้มแฉ่งเลยค่ะ ก็เข้าตัววิ่งทั้ง2ตัวเลยนะคะ6กับ9มาฮานอยพิเศษบนกับล่างเลยค่ะ ตัวบนมาเลขเจาะเลย94ส่วนล่างมา63วิ่งรูดฮานอยปกติก็เข้าบน93วิ่งรูด VIP ก็มาล่าง93วิ่งรูดก็เข้าทั้ง3ฮานอยเลยนะคะ ยังไงก็ผิดถูกขออภัยด้วยนะคะแอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่โชคดี กับผลฮานอย แนวทางฮานอยที่แอดได้วางไว้สูตรหนึ่งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมสูตร2กันต่อนะคะแนวทางเมื่อวานนะคะพร้อมกับผลรางวัลค่ะว่าเข้าอีกไหมนะคะ มารับชมสูตรที่2กันต่อเลยนะคะสูตรที่2ของเมื่อวานนะคะพร้อมกับผลการออกหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยกันต่อนะคะ เมื่อวานนี้นะคะสูตร2เป็นชุดวิน2ตัวนะคะ คราวนี้เรามาดูวิน3ตัวก่อนค่ะว่าเข้าหรือเปล่าเผื่อท่านผู้ชมบางท่านจับวินเล่นนะคะ ฮานอยพิเศษ3ตัวบนออก094มา9กับ0เท่านั้น4ไม่มีนะคะไม่เข้า ฮานอยปกติ393ถ้าเลขเบิ้ลเลขซ้ำกันก็ถือว่าไม่เข้านะคะฮานอย VIP ออก400ไม่เข้าค่ะ สรุปแล้ว3ตัวไม่เข้านะรู้สึก3ตัวจะไม่ค่อยปังนะคะไม่เป็นไรเรามาดูวิน2ตัวค่ะเพราะแอดเน้นวิน2ตัวอยู่แล้วนะคะ ทั้ง15ชุดนี้จะเข้าหรือเปล่าฮานอยพิเศษบนออก94ล่างออก63มี9มี4มี6มี3ไหม ไม่เข้าไม่มีนะ ฮานอยปกติค่ะ3 9 93กับ77ไม่เข้านะคะ77ก็ไม่ตัดไปเลยค่ะเลขเบิ้ล ฮานอย VIP 00กับ93โอ้ยโทษที ฮานอยปกติ93เข้าดูผิด 93เข้านะคะ <laughs> เบอร์ไปหน่อย เบอร์กับหวยไทยไปหน่อยมั้งคะเนี่ย <laughs> 93 เข้านะคะ แล้วก็เข้า บรรทัดแรกค่ะ 39 ออกตัวกลับนะคะ ถือว่าเข้านะ เน้นชอบมีไหม ไม่มีนะคะ โอเค ถือว่าเข้านะคะVIP ก็เข้าเช่นกัน อันนี้เข้านะ เข้าตัวนี้นะคะ เข้าตัวนี้ เข้าอีก บนล่างเลยค่ะ ถ้าตามมาถึง VIP ก็ เข้าเช่นกันนะคะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แนวทางนี้ก็เข้าอีก แต่ว่าเข้า ตัวเจาะตัวเดียวนะคะ แต่มาทั้ง2ฮานอยค่ะฮานอยปกติกับ VIP ออกซ้ำกันนะ 93 ก็ยังไงผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ยังปังอยู่เนาะสูตร2ก็แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับผู้โชคดีนะ ในฮานอยสูตรที่2กับผลออกรางวัลเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมสูตร1กับสูตร2ของวันนี้กันต่อเลยนะคะ รับชมแนวทางหวยฮานอยงวดวันที่2เมษายน 2564 ในสูตรที่1กันต่อเลยนะคะ สูตรนี้จะเน้นวิ่งรูดและตัวเจาะทั้ง9ชุดนะคะ เรามารับชมด้วยกันนะคะ แนวทางของวันนี้นะคะ สูตร1เน้นวิ่งรูดเด่น9รอง3ค่ะ มีชุดเจาะทั้งหมด9ชุดนะคะ แบ่งเป็น ชุดเด่น3ชุด ชุดรอง3ชุด และชุดกัน3ชุดนะคะ ทีนี้มาดูตัวเด่นก่อนนะคะ มี 91 94 และ 98 ค่ะ ตัวรองมี 31 36 และ 39 ค่ะ ส่วนตัวกันนะคะมี 95 96 และ 35 ค่ะ ก็ แอดก็จะเน้นตัวที่ชอบเป็นพิเศษเหมือนเช่นเคยนะคะ ดึงมาเพียงแค่ 4 ชุดเท่านั้นจาก 9 ชุดนี้นะคะ มี4ชุดนี้นะคะที่แอดชอบเป็นพิเศษนะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบตามแอดก็ได้นะคะหรือถ้าชอบ น้อยชุดก็แค่4ชุดนี้นะ แต่ไม่ได้รับประกันนะว่ามันจะมาชัวร์หรือเปล่านะคะ มี 98 96 36 และ 35 ค่ะ ก็ดึงมาจาก 9 ชุดนี้นะคะ เลือกมาแค่ 4 ชุดเท่านั้นค่ะที่ชอบ ก็ถ้าชอบสูตรหนึ่งก็ตามนี้นะคะ หัวใจหลักนะคะแอดย้ำเสมอเน้นวิ่งรูดค่ะ เน้นวิ่งรูดนะคะ2ตัวนี้นะ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ตามนี้เลยนะ หรือว่าจะเลือกตัวที่เราชอบเป็นพิเศษก็ได้ค่ะ ยังไงก็ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะทีนี้เรามาดูแนวทางสูตรที่2เป็นการจับชุดวินนะคะ ชุดวิน2ตัวนะคะเดี๋ยวมารับชมกันต่อเลยค่ะ รับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้สูตรที่2กันต่อเลยนะคะเป็นการจับชุดวิน6ตัวนะคะ6ตัวนี้นะคะจับมาได้วิน2ตัวนะคะจับมาได้15ชุดตามเลขที่แอดได้เขียนลงไว้ในนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะมีเลขอะไรกันบ้างนะคะ มีแถวแรกมี97 92 98 91และ90ค่ะ จับวินแบบนี้ไปเป็นคู่ๆนะคะแถวที่2นะคะมี72 78 71และ70ค่ะ แถวที่3นะคะมี28 21และ20ค่ะ แถวที่4ค่ะมี81และ80แถวสุดท้ายนะคะแถวที่5มี10ค่ะ ทั้งหมด15ชุดด้วยกันนะคะถ้าจับวินนะในตารางนะแต่ถ้าท่านผู้ชมชอบ3ตัวก็จับกันเอาเองนะคะ แต่3ตัวมันไม่ค่อยเข้าพักนี้เนาะ ก็บทจะเข้าก็เข้าดีเลยค่ะก็ยังไงก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษดึงมาจาก15ชุดนี้นะคะ ดึงมาเพียงแค่6ชุดที่ชอบนะคะ มีเลขอะไรกันบ้างมารับชมกันนะคะ เน้นที่แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ มี 6 ชุดนะ มี 97 ก็คือตัวนี้ 98 ตัวนี้นะคะ 78 ตัวนี้ 21 28 และ 10 ค่ะ 6 ตัวนะคะ น้อยชุดหน่อยค่ะ ถ้าใครชอบตามแอด ชอบก็ตามนี้ หรือจะชอบทั้ง 15 ชุดก็ตามนี้ หรือจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความพอใจความชอบนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางสูตรที่ 2 นะคะ เรามาลุ้นแล้วเรามาลุ้นกันนะคะว่า แนวทางวันนี้ทั้งสูตร 1 สูตรที่ 2 ผลการออกรางวัลหวยฮานอยทั้ง 3 เนี่ย แนวทางทั้ง 2 ของแอดจะปังดีอีกไหมคะ จะเข้าดีอีกไหมนะ ยังไงเรามาลุ้นกันนะคะ ก็แนวทางทั้ง2ฮานอย แนวทางทั้ง2สูตรของหวยฮานอยทั้งสองสูตรนี้ ก็สามารถเสี่ยงโชคได้ 3 ฮานอยค่ะ คือฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP นะคะ นอกเหนือจาก 3 ฮานอยจะไปลุ้น หรือเสี่ยงโชคหวยฮานอยอื่น ๆ หรือเสี่ยงโชคหวยอื่น ๆ ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ ความพอใจของแต่ละบุคคลนะ ก็ถ้าชอบแบบนั้นก็จัดไปได้นะคะ ไม่เป็นไร ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ยังไงแอดก็ เลขก็มีเข้ามีหลุดกันได้เนอะแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ หากเลขไม่เข้าเลยนะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ แล้วก็ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายและการพนันทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบทั้งสองสูตรนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะ แอดรบกวน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดมีคลิปมาใหม่ๆนะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปของแอดกันนะคะ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดกันได้นะ ยังไงก็ฝากแนวทางนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมและการกดติดตามด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ